ข่าวเด็ดเช้าวันนี้ เครือข่ายสหกรณ์ผู้เลี้ยงไก่ไข่ประกาศราคาแนะนำไข่ไก่คละหน้าฟาร์มเกษตรกร ปรับขึ้นฟองละ 20 สตางค์ จากฟองละ 3 บาท 80 สตางค์ เป็นฟองละ 4 บาท มีผลในวันที่ 29 พฤษภาคม 2567 ซึ่งแหล่งข่าวผู้ค้าไข่ไก่เผย ในวงการค้าไข่ไก่ทราบกันดีว่า ปัญหาไข่ไก่ที่ปรับราคาครั้งนี้ เนื่องจากไข่ไก่ส่วนหนึ่งหายไปจากท้องตลาดโดยไม่ทราบสาเหตุ ซึ่งการขยับราคาหน้าฟาร์มจะทำให้ราคาค้าปลีกขยับขึ้นแผงละ 6 บาท
หลวงพี่ครับ ไก่คือมาหลายแท้ครับ ขี้ก็หลายหลายครับ หน้าขี้อีกแล้วครับ
เขาเอามาทาน สิหาหม่องเลี้ยงใหม่ให้มันอยู่นี่ มันหลายโพดเลี้ยงบ่ไหว
โรงเรียนเด้ครับ มีเล้าไก่เก่าอยู่ครับ
เออ คือเด้ล่ะเนาะ คันมันไข่ สูกะสิได้กิน คันไข่หลาย สูกะสิได้ขาย เอาเงินเข้าโรงเรียน
โอ้ย คือมีแต่ผักแท้
เอ้า มีส่ำใดกะกินส่ำนั่นล่ะ
ครูครับ อาหารไก่เบิด
สวัสดีครับพ่อผู้ใหญ่ครับ พ่อผู้ใหญ่สิไปหยังน้อครับ คือได้มาโรงเรียน มีหยังให้ผมซอยบ่
โอ้ นี่ข้าวเพิ่งสีมาใหม่ๆ จากในหมู่บ้าน ข้าวปายคุณครู ก็จะเอามาซอยพอดี ได้ยินข่าวว่าหลวงพ่อว่าเพิ่นว่ามีไก่อยู่โรงเรียนก็เลยมาซอย
ครับผม
ครับ
อ๋อ พอดีละครับพ่อผู้ใหญ่ครับ หัวอาหารไก่เบิดพอดีครับ อันนี้ข้าวปายเนาะครับเนาะ เดี๋ยวผมเอิ้นเด็กน้อยมาเอาก่อน นักเรียน นักเรียน มาพอดีพ่อผู้ใหญ่เพิ่นเอาข้าวปายมาให้นี่ เอาไปเก็บไว้พู้นเด้อ โรงไก่เฮาพู้นเด้อ เอาเก็บไว้ดีๆ เปิดประตูแล้วก็ปิดไว้
ไข่จ้า ไข่จ้า ไข่สดๆ ใหม่ๆ จ้า แผงละ 100
จ้า ราคาพอฟังอยู่ จ้า
ไข่แผงละ 100 จ้า เอาไข่มาจ้า สดๆ ใหม่ๆ จ้า ขายไข่เบิดแล้ว ดีใจบ่พวกเธอ ดีใจ ดีใจบ่ ใจ ป้าๆ ไปบอกครู
บวร ไม่เพียงเป็นคำประกอบที่ใช้เรียกสถานที่ บ้าน วัด โรงเรียนเท่านั้น แต่ยังหมายรวมถึงสังคมที่มีความเกื้อกูล ส่งเสริม ช่วยเหลือซึ่งกันและกัน จนนำมาซึ่งความสุข ความเจริญของชุมชนอย่างมั่นคง มั่งคั่ง ยั่งยืน